สวัสดีครับทุกท่าน ผมขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อมาฟังบรรยายความคิดของผมขอบคุณมากจริง โอเคครับ มาเริ่มกัน งานชิ้นนี้นะครับ ผมได้มาจากการที่ผมเนี่ยเห็น ดี วี ดี เก่าๆในบ้านเยอะมาก แล้วมันไม่เอาไปใช้ในการทำประโยชน์ได้แล้ว เพราะว่ามันเปิดดูไม่ได้ ผมก็เลยเอาทั้งหมดเนี่ยพยายามใช้ให้ได้มากที่สุด เพื่อผมไม่อยากให้ซีดีพวกนี้เนี่ยสูญเปล่า อันดับแรกที่ผมคิดได้เลยก็คือแกนกลางครับ แกนกลางเนี่ย ผมอยากให้มันเป็นตัวแทนของความทรงจำของท่านเนี่ยที่ถูกทับถมมาจนหนักขึ้นเรื่อยๆ เป็นร้อยเป็นพัน แต่ว่า ท่านไม่ได้รู้สึกถึงมัน เพราะว่าท่านไม่ได้คิดถึงมันจริงๆ เพราะเวลาที่ท่านจะคิดถึงมันได้ดีจริงๆที่สุดก็คือปัจจุบัน เป็นตัวแทนของนาฬิกาที่วางไว้อยู่ข้างบน เป็นเวลาณปัจจุบันที่กำลังเดินอยู่ แล้วแผ่นซีดีสีดำข้างๆคืออะไร แผ่นซีดีสีดำเนี่ยผมอยากให้มันเป็นตัวแทนของ ตัวเลขบนนาฬิกา หนึ่งถึงสิบสอง โดยตัวเลขของนาฬิกาพวกนี้เนี่ยจะหมุนวนกลับ ตีความได้ว่าความคิดของท่านเนี่ย เวลาวกกลับไปในอดีตเนี่ยมันเหมือนว่าเข็มนาฬิกาเนี่ย มันเดินย้อนศร กับที่มันควรจะเป็น หรือคือเรียกว่าทวนเข็มนาฬิกา ผมก็เลยวางบิดให้มันมาทางซ้าย ให้เป็นการทวนเข็มนาฬิกาครับ แล้วก็พอมันทวนไปเรื่อยๆเนี่ยตั้งแต่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จนมันไม่มีทางให้ไปเนี่ย ท่านจะเห็น ดี วี ดี ข้างล่าง เป็น ดี วี ดี ที่ไม่มีสีดำ ไม่มีสีขาว ไม่มีสีอะไรเลย แต่ เป็น ดี วี ดี ที่สะท้อนถึงตัวท่าน และ สิ่งที่ตัวท่านเหลือจากการนึกถึงอดีต ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่ตัวท่านเหลืออยู่ และสิ่งที่ตัวท่านได้รับ สิ่งที่ตัวท่านสูญเสียเนี่ย คือสิ่งที่อยู่ใน การสะท้อนของแผ่นนั้นครับผม ผมอยากให้ท่านตีความเอาเองว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันหมายความว่าอะไร และงานชิ้นนี้นะครับ นี่เป็นการตีความของผมเท่านั้น ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยลองเปลี่ยนนาฬิกาข้างบนดู แล้วลองเป็นนาฬิกาของท่านเอง ครับผม ขอบคุณมากครับ